แจ้งข่าวดีคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุ ในส่วนของวันที่ หก พฤศจิกายนนี้ ท่านยังคงได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงิน ในส่วนของพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้มีรายได้น้อย แต่จะได้รับสิทธิ์ทุกคนหรือไม่ ผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ใครยังไม่ได้รับสิทธิ์ในการเติมเงิน ย้ำกันอีกครั้งนะคะ ในการจ่ายเงินเติมเงินครั้งนี้ ท่านต้องดำเนินการผูกพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประชาชน จ่ายอย่างไร จ่ายแบบไหน กลุ่มผู้สูงอายุ ใครบ้างจะได้รับสิทธิ์ ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารในคลิปกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ วันนี้ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารการจ่ายเงินสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจน ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ สำหรับผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป เรียกเงินนี้ว่า การจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการเลี้ยงชีพให้กับผู้สูงอายุในกลุ่มผู้มีรายได้น้อย เพราะฉะนั้นฝากประชาสัมพันธ์ไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใครที่ยังไม่ได้รับการโอนเงิน ให้รีบดำเนินการในการยืนยันตัวตน ผ่านธนาคารกรุงไทยและผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน ในส่วนของการจ่ายเงินครั้งนี้เป็นการจ่ายเงินเพิ่มคนละ หนึ่งร้อย บาทนาน หก เดือน ก็คือ หกร้อย บาทต่อราย วิธีการดำเนินการรับเงิน ท่านต้องเดินทางไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทย และผูกบัญชีพร้อมเพย์กับทางธนาคารใดก็ได้ หลังจากนั้นเงินก็จะโอนผ่านทางธนาคาร บัญชีที่ท่านผูกไว้กับบัตรประชาชน สำหรับผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียง ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ หรือผู้พิการที่ไม่สามารถดำเนินการเดินทางไปทำธุรกรรมได้ ให้ติดต่อที่ทางธนาคารกรุงไทยกรอกแบบฟอร์มมอบอำนาจให้ผู้อื่นไปทำแทนได้ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ